มนะก็ต้องว่าเป็นข่าวดีจริงๆครับเพราะว่าตอนนี้ภาครัฐนะครับมีการปรับลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา
ค่ะ
สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคมนี้นะครับเพื่อลดภาระของนายจ้างเพิ่มสภาพคล่องให้ผู้ประกันตนครับ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมปรับลดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า เป็นระยะเวลา สาม เดือนครับงวดเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ลดอัตราเงินสมทบฝ่ายนายจ้างและฝ่ายผู้ประกันตนนะครับโดยให้นายจ้างและก็ผู้ประกันตนแต่ละฝ่ายจ่ายเงินร้อยละสามของค่าจ้างนะครับจากเดิมที่อยู่ในอัตราร้อยละห้าครับในขณะที่กำหนดให้รัฐบาลจ่ายเงินอัตราเดิมที่ร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า ของค่าจ้างผู้ประกันตนครับ
ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ปรับลดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคมจากเดิมในอัตราเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท เป็นอัตราเดือนละ สองร้อยสี่สิบ บาท ในช่วงระยะเวลา สาม เดือนค่ะ ได้แก่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการบรรเทาภาระนายจ้างและผู้ประกันตน ให้เหมาะสมสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจและค่าครองชีพกรณีลดอัตราเงินสมทบงวดเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ จะส่งผลให้กองทุนประกันสังคมจัดเก็บเงินสมทบได้ลดลง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่สิบสี่ ล้านบาท โดยผู้ที่จ่ายเงินประกันสังคมก็จะจ่ายลดลง เก้าพันแปดสิบ ล้านบาท นายจ้างจ่ายลดลง เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท เป็นการบรรเทาภาระของนายจ้างและลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกันตนด้วยค่ะ